สวัสดีค่ะ ชื่อเมย์นะคะ เมย์เปิดเพจใหม่นะคะ ขายเสื้อผ้าสาวอวบนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วเมย์จะมีเสื้อผ้าสวยๆอัปเดตให้ดูเรื่อยๆเลยนะคะ เป็นสินสินค้านะคะ เสื้อผ้าเนี่ยนะคะ มือหนึ่ง เป็นสินค้านำเข้านะคะ สนใจตัวไหนก็ทักมาได้นะจ๊ะ ยินดีบริการนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ ใส่ได้ทั้งสาวอวบนะคะ สาวไซส์อวบนะคะ หน้าอก สามสิบหก เอว สี่สิบ สะโพก สี่สิบ หรือว่าเป็นสาวไซส์ร่างเล็กธรรมดาก็ใส่ก็ดูเก๋ไปอีกแบบนะคะ ชุดนี้นะคะ สีฟ้าสดใสนะคะ ราคาเบาๆ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ผ้าเยอะผ้าดีมากค่ะ ใส่แล้วรู้สึกสบายนะคะ ใส่ไปเดินทะเลชิลๆก็ได้นะคะ ใส่ไปเที่ยวก็ได้ ใส่กับเกาะอกสีดำหรือว่าแอบเซ็กซี่นิดๆตรงนี้ถ้าเราจะใส่เกาะอกตรงนี้แค่สั้นๆ เราก็จะเห็นเนื้อของเราก็เซ็กซี่นะคะ หรือว่าจะใส่เป็นเกาะอกสีดำหรือสีขาวข้างในก็สวยนะคะ ไปเดินทะเลใส่กับหมวกนะคะ เก๋ๆสำหรับตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ใส่ไปเดินทะเลก็เก๋ๆไปอีกแบบนะคะ ถ้าสนใจยังไงก็ทักแชทมานะคะ ขอบคุณมากค่ะ